สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่น gunpla นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะ เรายังอยู่ในช่วงของการตามส่องงาน high grade จีนนะครับ high grade จีนตัวไหนดีตัวไหนเด็ดตัวไหนโดนผมก็จะมาเป็นไกด์ให้เพื่อนอย่างนี้เป็นประจำนะครับสำหรับ gunpla ที่เราจะนำมา unbox แกะกล่องส่องแผงกันในวันนี้นะครับผมก็คือตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือ Nobel gundam นะครับเป็นงานของทางฝั่งพี่จีนนะ เป็นงานจากค่าย Feida ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ F E I D A Feida มั้งนะครับมันแปลว่าอะไรอะ Feida ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมน่าจะเป็นค่ายใหม่นะน่าจะเป็นค่ายใหม่เดี๋ยวต้องมาดูกันนะว่างานของค่ายนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับตัว Nobel Gundam นะครับเป็น mobile suit นะครับจากภาค Gundam G Fighter นะฮะเป็นตัวเหมือนเป็นกันดั้มนางเอกอะนะครับคู่กับตัว God Gundam อะเนาะนะครับของลุงบันเนี่ยก็ไม่รีสักทีนะไม่รีสักทีนะครับอ่ะโอเคนะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดู box art กันก่อนอ่ะ box art กันสักหน่อยนะครับด้านหน้า box art นะครับก็จะมีภาษาจงภาษาจีนอะไรเยอะเนี่ยโอ้โหเหมือนเหมือนสัญลักษณ์บันไดเลยแต่เป็นเป็นภาษาจีนเนาะบันไดนำโกะอะไรอย่างนี้นะครับผมตัวนี้ก็จะมีคำว่าอ่า Nobel Prize Prize หรือ Prince Nobel Prize Sailor Moon เออ Sailor Moon นะครับจริงๆเขาก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก Sailor Moon แหละนะครับตัว Nobel Gundam นะอืมด้านข้างกล่องก็จะประมาณนี้นะครับผมก็เป็นกันดั้มผู้หญิงนะที่มีผมอะไรอย่างนี้นะครับนี่กล่องก็จีนแท้ๆนะครับก็จะมายับยับเยินๆนิดนึงนะครับผมแต่ได้ไวนะได้ไวถือว่าได้ไวมากนะครับผมแป๊บเดียวประมาณไม่ถึงอาทิตย์มั้งไม่ถึงสัปดาห์นะครับผมก็ได้แล้วนะตัวนี้ได้มาในราคาสองร้อยกว่าบาทนะครับ pre-order ได้แบบอ่ะเร็วมากเร็วมากนะครับอ่ะโอเคไปเดี๋ยวเราไปแกะกล่องส่องแผงพร้อมกันเลยครับโอเคหลังจากที่แกะกล่องส่องแผงออกมานะครับเดี๋ยวเรานับถุงกันก่อนเนาะหนึ่งถุงสองถุงมีเท่านี้เลยสองถุงแค่นี้เหรอไม่น้อยจังอะแล้วก็คู่มือนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูทีละอย่างกันเลยมันจะแผงครบหรือเปล่าเนี่ยอืมโอเคเดี๋ยวไปเช็คแผงกันครับก่อนอื่นเรามาดูในส่วนของคู่มือกันก่อนนะครับคู่มือก็จะเป็นประมาณ เอ ห้า นะครับเล่ม เอ ห้า แล้วก็หน้าภาพสีสวยๆเลยที่เป็นรูปของ Nobel Gundam นะครับผมก็เขาเป็น Neo Sweden เนาะเป็น Mobile Fighter Neo Sweden นะครับเป็นหุ่นจากสวีเดนนั่นเองนะครับผมด้านในก็จะเป็นแผ่นพับอืมเป็นแผ่นพับแปดหน้านะครับด้านหลังก็เป็นสีนะฮะด้านในก็เป็นขาวดำธรรมดานะครับชิ้นส่วนน่าจะน้อยนะน่าจะน้อยเพราะว่าเมื่อกี้มีแค่สองถุงใหญ่นะครับเดี๋ยวลองนับแผงกันนิดนึงนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก Action Base เจ็ด Ribbon หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถ้าจริงๆตัวหุ่นก็มีแค่ห้าแผงนะครับที่เหลือก็เป็น Action Base แล้วก็ Ribbon นะมีแค่ห้าแผงเท่านั้นเองถือว่าน้อยมากๆนะน่าจะเสร็จได้ไวอยู่นะสำหรับตัว Nobel Gundam ตัวนี้นะครับผมอ่ะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวไปดูถุงแรกกันครับ โอเคถุงแรกนะครับ รอบนี้น่าจะเป็นการ unbox แกะกล่องส่องแผงที่เสร็จเร็วมากๆนะ ดูลักษณะถุงเนี่ยคล้ายๆคล้ายๆ เอ็กซ์ เอฟ อืมคล้ายๆ เอ็กซ์ เอฟ เหมือนกันนะครับผม เอ่อคล้ายๆ ซิงดองด้วยเหมือนกันนะดูดูโลโก้แล้วอะดูโลโก้แล้วคล้ายซิงดองเหมือนกันนะครับสำหรับค่ายนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นค่ายลูกของของค่ายไหนก็ไม่รู้นะครับก็ตีเป็นค่ายใหม่ไปก็แล้วกันนะครับผม น่าจะเป็น unbox แกะกล่องส่องแผงที่เสร็จไวอยู่เหมือนกันเพราะว่าชิ้นส่วนมันค่อนข้างน้อยมากนะครับ อ่ะอย่างแรกที่เราเจอนะครับผมก็เป็นในส่วนของริบบิ้น ริบบิ้นอันนี้เราต้องแกะให้มันเป็นเกลียวๆนะนะอืมริบบิ้นก็จะเป็นแผ่นพลาสติกเหมือนเป็นพลาสติกใสนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวริบบิ้นเองจะเป็นสีชมพูนะอืมอันนี้เดี๋ยวเราต้องลอกออกมานะครับสำหรับ ตัวริบบิ้นนะจะเป็นอาวุธ ของตัว Nobel Gundam นะครับ อ่ะมาดูชิ้นนี้กันแผงนี้นะครับเป็นแผงสีแดงเนาะ อืมเนื้อสัมผัสค่อนข้างดีนะครับ เนื้อสัมผัสค่อนข้างดีอ่ะดู detail รายละเอียดนะครับในส่วนของโบ นะครับโบด้านหน้าโบด้านหลังนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นบริเวณหน้าของ Nobel Gundam นะครับผมแล้วก็รองเท้าของเขา เนาะ เนื้อสัมผัสของพลาสติกโอเคนะครับผมใช้ได้นะแล้วก็ จุดเชื่อมต่อของแผง runner ถือว่าเล็กดีมากๆนะครับ นี่แบบนี้คือโอเคนะครับผมแต่มันไม่ได้เป็น undergate นะเป็นเกรดแบบตรงๆนะครับเดี๋ยวเราต้องมาเก็บรอยเกรดกันดีๆอีกทีนึงนะฮะสีแดงโอเคสีแดงโอเคนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของสีเหลืองกันบ้างตัวนี้ถือเป็นจุดเด่นของตัว Nobel Gundam เหมือนกันนะครับก็คือในส่วนของผมด้านหลังของเขานั่นเองนะครับ เนื้อดีพลาสติกเนื้อดีแล้วก็ เออ detail ลายร่องก็ค่อนข้างโอเคเหมือนกันนะเนี่ยพวกลายร่องต่างๆรายละเอียดของ detail ของผมของเขานะครับถือว่า เฮ้ยเนียนดีเนียนดี เนื้อเนียนดีเลยนะครับ ด้านการประกอบจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันอีกทีแล้วกันเนาะ นี่อันนี้จะเป็นในส่วนของเขานะครับเขาจะเป็นแบบทู่ๆนะ เออเป็นแบบทู่ๆเหมือนของบันไดเลยนะครับที่อ่าไม่ให้มีส่วนแหลมคมออกมานะครับนี่ อันนี้คือในส่วนของเขาแล้วก็เฮ้ยผมชอบสีเหลืองว่ะสีเหลืองทำดีนะ เออเนี่ยเห็นไหม เนียนเลยนะเนี่ย อืมโอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้ น่าจะสวยน่าจะสวยประกอบมาน่าจะสวยนะครับอันนี้เป็นแผงสีเทานะครับแผงสีเทาใหญ่ๆเลยในส่วนของมือต่างๆนะครับมือก็จะมีมาให้หลากหลายรูปแบบนะครับ มือกำมือกลางนะครับ มือแบ มือสู้สู้ชูสองนิ้วนะฮะมือนี้รู้สึกทำไมมันใหญ่จังวะ เออใหญ่มากนะครับเป็นพวกข้อตรงข้อต่อต่างๆนะครับภายในเนาะอืม เนื้อดีนะ เท่าที่สัมผัสพลาสติกเนื้อพลาสติกนี่ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับโอเคเลยนะ ใช้ได้ใช้ได้ เออว่ะ โอเคเดี๋ยวไปดูถุงต่อไปกันครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกถุงหนึ่งนะฮะถุงเล็กๆนะ ไม่ใหญ่มากนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่เนาะ มีแผงที่เป็นชิ้นงานมาแค่ไม่กี่แผงเองอะ เออ อ่ะมีชิ้นส่วนที่หลุดจากแผงด้วยนะครับก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะฮะเนี่ย เดี๋ยวมันจะหายเอานะครับอ่ะมาดูในชิ้นสีน้ำเงินนะครับผม เอ่อสีน้ำเงิน เนื้อพลาสติกก็ดีนะแต่ แต่จากที่มองผ่านแสง สะท้อนต่างๆนะครับดู ดูมันจะมีรอยคลื่นอยู่ เหมือนกันนะเออ เนี่ย แต่ลายร่อง detail เขาค่อนข้างคมแล้วก็ลึกดีนะครับแต่เนื้อพลาสติกของสีน้ำเงินเนี่ยลองส่องกับแสงไฟมันจะมีรอยเหมือนรอยคลื่น รอยฉีดพลาสติกอยู่เหมือนกันนะครับ อืม สีน้ำเงินนี่ดูดู ดูจะมีปัญหาอยู่นิดนึง นิดหน่อยนะครับผม สีน้ำเงินนะ จุดเชื่อมต่อเขาทำออกมาได้ดีนะครับถือว่าเล็กดีแล้วก็น่าจะเก็บรอยเกรดได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะสำหรับ แผลเกรดแบบนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะว่ามันจะ พอประกอบมาเป็นตัวหุ่นแล้วมันจะโชว์ตำหนิออกมาขนาดไหนนะครับ อ่ะอันนี้จะเป็นสติ๊กเกอร์ฟอยล์นะครับสติ๊กเกอร์ฟอยล์ก็มีมาให้พอสมควรนะครับในส่วนของดวงตาแล้วก็ ตัวไฟสีเขียวๆพวกนี้นะครับจริงๆก็ อันนี้ผมไม่ค่อยชอบติดสักเท่าไหร่นะครับอืมก็มีมาให้หนึ่งแผ่นนะครับ อ่ะทีนี้ก็จะเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับนอกเหนือจากส่วนของผมนะก็คือชุดเกราะสีขาวของเขานะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นช่วงอกของเขาน่าจะตัวเล็กอยู่พอสมควรเหมือนกันนะสำหรับตัว Nobel Gundam นะครับ สีขาวก็ค่อนข้างดีนะค่อนข้างเนียนดีนะครับแล้วก็ดูออกจะเป็นกึ่งมันกึ่งด้านนิดนึงนะครับ นี่เราดู detail รายละเอียดของในส่วนของหน้ากากของเขานะ ช่วงหัวนะครับ จุดเล็กๆน้อยๆนะครับที่เป็น detail เล็กๆน้อยๆของตัวชิ้นงานเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้เนียบดีเหมือนเหมือนกันนะเนี่ย เห็นไหมที่เป็นร่องตรง ช่องระบายอากาศอะไรอย่างนี้นะครับ นี่อันนี้จะเป็นในส่วนของหน้าของเขานะครับ ใช้ได้ใช้ได้ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ดีอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ อืมโอเคเลย อันนี้จะเป็น Action Base นะครับ Action Base ก็จะเป็นแบบธรรมดาธรรมดามีมาให้แต่ว่าเฮ้ย Action Base เนื้อดีนะไม่ขี้เหร่นะเนี่ยไม่ขี้เหร่นะเออโอเค ใช้ได้เลยนะครับสำหรับ งานตัวนี้ของค่าย เอ่อ ค่ายอะไรวะ <laughs> จำชื่อไม่ได้แล้ว Feida F E I D A Feida Feida อ่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับโอเคครับเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นงานของทางฝั่งพี่จีนนะครับผมใช้เวลา pre-order มาประมาณ สี่ถึงห้า วันนะครับไม่นานนะครับไม่นานนะ ตัวนี้ถือว่าได้ไวมากนะครับ ตัวนี้มีราคาที่ pre-order มาก็ประมาณ สองร้อย บาทนะสำหรับตัว Nobel Gundam ตัวนี้เป็นงานของค่าย Feida ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมออก Feida แล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นค่ายใหม่นะ ค่ายนี้ผมไม่เคยได้ยินชื่อ แต่ว่าจะเป็นค่ายลูกของค่ายอะไรเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ค่อยมาว่ากันอีกที อันนี้ไม่ไม่ค่อยซีเรียสไม่ค่อยซีเรียสเดี๋ยวประกอบงานออกมามันดีไม่ดี ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ในส่วนของเนื้อพลาสติกที่มีมาให้นะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผมเองหรือชุดเกราะต่างๆ ของตัว Nobel Gundam นะค่อนข้างที่จะไปในแดนบวก แล้วก็ค่อนข้างดีเลย ยิ่งส่วนของผมเนี่ยเนี่ยส่วนของผมด้านหลังของตัว Nobel Gundam เนี่ยคือผมชอบเลยนะ เนื้อสัมผัสดีมาก เนื้อสัมผัสดีมากนะครับ สีขาวก็เหมือนกัน แล้วก็สีแดงสีเทาเนี่ยโอเคนะครับผม แต่ว่าจะมีปัญหาอยู่นิดหน่อยนิดเดียวนะครับ ก็คือในส่วนของสีน้ำเงินที่มันจะมีรอยของการฉีดพลาสติกมาอยู่บ้างเหมือนกันนะครับ จุดเชื่อมต่อของแผง runner นะที่ทำออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับนี่ สังเกตดูก็คือเล็กนิดเดียวนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับสำหรับงานตัวนี้ของทางฝั่งพี่จีนนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะไปในแดนบวกนะ ในในด้านของการแกะกล่องส่องแผงครั้งแรกนะครับ ความรู้สึกแรกที่เราดูเนี่ยคือไปในแดนบวกเลยนะครับ ส่วนด้านการประกอบจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการแกะกล่องส่องแผงในวันนี้ถือว่าไวมากๆนะเพราะว่าชิ้นส่วนต่างๆมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับมีแค่ ห้า แผงเท่านั้นเองนะในสองตัวหุ่นนะครับที่เหลือก็จะเป็นยิบๆย่อยๆนะครับผมโอเค ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับสำหรับเจ้าตัว Nobel Gundam ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ description แล้วก็ top comment อีกเช่นเคยนะครับหรือ ถ้ายังไม่ตัดสินใจนะครับก็รอดูรีวิวกันก่อนก็ได้เดี๋ยวผมรีบประกอบให้เสร็จ แล้วก็จะมารีวิวกันอีกทีนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะลงกันในอนาคตนะครับแล้วก็จะได้มาดูรีวิวของเจ้าตัว Nobel Gundam ตัวนี้ด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ